ทุกคนได้ยินไหม อ่ะวันนี้มาเล่นเก้าเก้าคืนนะ เดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ตัดไม้ได้แล้วนะ เราเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มันก็จะขัดใจหน่อยๆ มาใส่ไฟเพิ่มนะ มากดมาคนเดียวก็แบบเหงาๆหน่อยนะ <laughs> ไปเปิดกล่องกันทุกคน โอ้โนมืดแล้ว โน่กูกดมาคนเดียวนี่ ถ้ากูตายคือเริ่มไหมเลยนะ กลับฐานก่อนดีกว่า กลัวกวางมากๆ อุ้ย เป้าหมายของเราก็คือการมาเลี้ยงสัตว์ก่อนอัปเดตนั่นเอง ตัดต้นไม้ เช้าแล้ว เช้าแล้ว รอเปิดกล่องเลย อุ้ย ได้หอกของดี ไม่เปิดประตู อิวมีขี้โอ้มีตัง ตังใครไม่รู้แหละ อย่างน้อยก็ดรอปตีนกระต่าย ค่อยมีประโยชน์ซะมั้ง โอ๊ย มึงอยู่นิ่งๆดิ ไปเปิดกล่องกันต่อนะทุกคน ขี้เกียจตัดต่อเพราะตัดต่อไม่เป็น ได้ไฟฉาย ของดี คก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  เจอทานบ่อยมาก ไม่ใช่คนหาเหล็กอะนะ แต่กดมาคนเดียวก็ต้องหาแหละ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีแผนที่เลย โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เรากดมาคนเดียวปกติจะเล่นกับเพื่อนมันก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เสียดายอะยังไม่ได้เปิดกล่องเลย ถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็จะไวมาก ไหนดูสิ เราก็จะไม่คัดฉากแล้วกันนะ จบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน บ๊ายบาย